ไม่สดก็อย่าฝืนเนาะ
อยากทำต้องได้ทำ
อุ้ยพี่ออนหูแล้วน้ำจิ้มเหรอ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
นะจ๊ะ
เอ้ย แกเขาทำดีเนาะ
ヘビーローテーション。
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ได้ไลฟ์นานเลยใช่ไหมเดี๋ยวหนูเช็ดกล้องแป๊บนึง ชัดขึ้นไหมไม่เลยไม่ชัดขึ้นเลย <laughs> Cause I still miss you โอ้อยากเปิดเลยอะมาเราจะทำ reaction ตามที่ทุกคนเรียกร้องมาไหน Grab ใหม่โฆษณา Grab ใหม่ไหนอะต้องดูตรงไหนอะโชว์พิเศษมีแต่โชว์พิเศษ YouTube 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 ไม่สดก็อย่าฝืนเนาะ GrabMart พร้อม พร้อมซิ่ง
วันนี้พวกเราต้องได้ทำชาบูพร้อมไหมอยากทำต้องได้ทำ
อุ้ยพี่ออน
หิวจะล้มวัวทั้งตัวนะจ๊ะ
เอ้ย อ่ะ
ตั้งสติให้มั่น
หูแล้วน้ำจิ้มเหรอฮัลโหล
วัตถุดิบทุกอย่าง มันรอเราอยู่ที่ช่องฟรีซแล้ว
อุ้ยเขาทำดีเนาะ
เศษซากอารยธรรมหมู พี่ซื้อตุนตั้งแต่ชาติไหนเนี่ย
โบราณท่านกล่าวไว้ ทุกอย่างที่อยู่ในช่องฟรีซล้วนมีชีวิตเป็นอมตะ ไม่สด ไม่อิน เชฟเจนิสขอลา
เอ้ยแกเขาทำดีเนาะ
หมูแพ็คนั้นนอนรอเรามาเดือนกว่าแล้ว กว่าจะนึกได้ก็สายเกินไป ที่ผ่านมาเราซื้อของตุนไปทำไมกัน
คงถึงเวลาของมันแล้ว
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
มุกนะพี่ออน ไปซื้อหมูกัน ไปซื้อหมูกัน
อะไรเนี่ยขยี้อะไรอ่ะ
Don't move
Don't move
หมดยุคที่ผู้บริโภคต้องวิ่งตามแล้ว อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวหมูจะซิ่งมาหา
ว้าเร็วไปไหมอ่ะใครอ่ะเปิดหมวก
GrabMart คัดความสดพร้อมซิ่ง
เปิดหมวกครับพี่ไม่เปิดหมวกอ่ะเป็นพี่เชอร์หรือเปล่า
จากร้านค้าชั้นนำ
มือโอ้โอเค <laughs> คิดว่าจะสับมือตัวเอง
อะไรไม่สดก็อย่าฝืน
อ๋ออุ้ยดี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 เล่นใหญ่มากเออแกเขาทำดีทุกคลิปทุกทุกอย่างเลยอ่ะดีจังเลิศเล่นใหญ่สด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 เลยครับพี่แบมบูหนูกด greeting แล้วนะรอพี่ตอบอยู่โอเคค่ะได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปตอบนะคะถ้าเกิดว่าพี่ตอบช้าก็ขอโทษนะบางทีก็ไม่มีเวลา เราอะก็ขับได้แล้วสิบแปดใช่ไหมแบมอยากขับรถแล้วมันจะขอให้พ่อสอนแบมแล้วดีไหมอะแบมขับรถดีไหมอะอยากขับรถแล้วอะเพราะว่าถ้าขับรถก็จะได้เวลาแม่มารับอะไรเงี้ยขับรถกลับบ้านแม่นั่งบ้างอะไรงี้ก็ไปมหาลัยโอ้ถ้าอันนั้นคือในจุดที่เรามีรถของตัวเองแล้วนะ <laughs> เอ้ยว่าไปพูดถึงรถรถแม่หนูก็เป็นคน ให้คุณแม่นะคะแต่ว่ามีคุณพ่อช่วยด้วยแต่ว่าครึ่ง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 กับคุณพ่อว่าไปแสดงว่าแต่ว่าเออ <laughs> ก็ต้องเก็บตังค์ให้ของตัวเองแต่ว่าให้แม่ก่อนแหละเพราะว่าตัวเองยังไม่ถึงเวลาอันนั้นคือในจุดที่แบมมีรถแล้วนะแบมก็อยากจะขับรถไปมหาลัยแต่มีแต่คนบอกว่าแบมเขาเรียกอะไรถ้าขับรถไปมหาลัยมันจะเหนื่อยนะเหนื่อยกว่านั่งรถไปเองแต่แบมก็คิดว่าแบบทุกวันนี้แบม นั่งแท็กซี่ขึ้น เอ็ม อาร์ ที แล้วนั่งแท็กซี่อีกรอบนึงบางทีก็นั่งรถเมล์ก็เลยคิดว่าบางทีรถขับรถเองอาจจะสะดวกกว่าเปล่าแต่ อีกยาวไกลกว่ามันจะขับเป็นกว่ามันจะมีใบขับขี่ต้องมีใบขับขี่ก่อนด้วย แล้วเขาบอกว่ามันนานมากกว่าจะผ่านใช่ไหมต้องสอบใบขับขี่แล้วก็ต้องและต้องมีรถเออมีรถแล้วไงต่ออ่ะต้องมีบ้านซื้อบ้านใหม่อุ๊ยพอรู้ไหมเห็นใน story แบมไหมที่เอ่อที่แบมบอกว่าแบมซื้อไอ้ robot ให้แม่จำได้ปะ มีใครได้เห็นปะแล้วพี่สาวพูดรู้ว่าอะไรรู้ไหมคือแบมแบบพูดเข้าก่อนเข้าบ้านไงแบมอยู่หอส่วนใหญ่ใช่ไหมเขาเข้าบ้านไปแล้วก็บอกว่าแม่มีเซอร์ไพรส์นี่ robot เห็นบทว่าแบบงานบ้านหนักงานบ้านเหนื่อยใช่ไหมเอา robot มาช่วยแล้วพี่สาวพูดว่าอะไรรู้ไหมแม่บอกว่าเออพี่สาวบอกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์นี้แล้วก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ต่อไปเนี่ย robot เนี้ยมันต้องพื้นที่กว้างใช่ไหมมันต้องแบบพื้นที่กว้างที่ไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางใช่ไหมเซอร์ไพรส์ต่อไปบ้านใหม่เซอร์ไพรส์ต่อไปบ้านใหม่นะพี่สาวพูดอย่างเงี้ย <laughs> ซื้อบ้านใหม่เพื่อ robot จะได้ทำงานได้ดี <laughs> โอ้ยขอตังก่อนนะคะให้พี่สาวไปเป็นหมอก่อนโหแล้วพี่สาวแบมอะเรียนตั้งหกปีกว่าจะทำงานได้เงินแบมจบพร้อมเขาอีก แต่แต่พอจบแล้วแบบว่าเขาก็จะมีงานที่ stable ใช่ไหมทีนี้แหละแบมก็เลยพูดกับเขาว่าแบบพี่เมย์แหละเอ้ยเอาไม่เป็นไรหรอกพี่สาวชื่อพี่เมย์นะฮะ <laughs> โมเมเออพี่เมย์นั่นแหละต้องมาเลี้ยงแบมไปเป็นหมอเลยนะไปทำงานมาเลี้ยงแบมด้วยสามีโนโน <laughs> อ๋อที่เขาถามบน stage ใช่ไหมว่าเห็นครั้งแรกพี่โนโนไหมใช่แบมคิดอย่างนั้นจริงๆคนเพราะว่าเวลาตอนนั้นแบมไปดูที่ River ใช่ไหมแบบที่เขาเปิดตัว River แล้วเปิดตัวรุ่นสองด้วยใช่ไหมไปดูตอนเขาซ้อมอ่ะคือแบมอะดูบน stage ใช่ไหมมันก็หัวแบมคิดไปเองนะแบมไม่ตั้งใจจะคิดนะแต่หัวแบมคิดไปเองแยกพี่ๆเขาอะเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายหญิงสาวผู้สวยงามและฝ่ายผู้บ่าวสุดหล่อแบบเป็น mindset อย่างนี้ขึ้นขึ้นไม่รู้มันเป็นยังไงยังไงแต่ว่าเป็นอย่างนั้นอะมันก็จะดูแบบลายเต้นใครดูแบบเท่ๆลุคใครดูเท่ๆลายเต้นใครดูแบบเซ็กซี่อ่อนหวานอะไรเงี้ยแล้วแล้วพี่นอนเขาก็อยู่ใน category ของ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวจริงๆอย่างที่พี่น้ำใสพูดแล้วพี่น้ำใสอธิบายได้เห็นภาพมากว่าพี่น้ำหนึ่งเขาเต้นยังไงอะคือแบบเห็นภาพแบบชัดมากหนูเห็นหน้าพี่น้ำหนึ่งลอยมาเลยตอนที่พี่น้ำใสพูดอะ <laughs> แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆเขามีลายเต้นที่แผ่ออร่าความ หล่อความเท่พี่ปันก็มี <laughs> พี่ปันก็มีแบมอยากมีบ้างนะแต่ว่าน่าจะยังไม่มี <laughs> เป็นความฝันเป็นไอดอลแต่พอได้รู้จักพี่เขาอะโหพี่เขาตลกมากพี่เขาเป็นคนพูดอะไรก็ตลกไปหมดเลยอะชอบน่าจะอยู่ด้วยแล้ว happy อะไรเงี้ยเขาพูดธรรมดานะทุกคนเขาพูดสิ่งที่ธรรมดาแต่ว่าพอเป็นเขาพูดแล้วมันตลกอะ <laughs> มันตลกมากเขาเฮฮามี sense of humor เยอะมากแบบสาวหวานเนาะแบบไม่อยากเป็นสาวหวานแบบไม่อยากเป็นเด็กน้อยแล้วโตแล้วแต่คือแบมก็เคยแบบว่าอยากจะเท่บ้างแต่หน้าแบมมันไม่เท่ไงหน้ามันแบบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบขนาดนี้ก็เลยเท่ยากหน่อยขุดยากหน่อยเอ่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะแบมรู้สึกว่า แบมอะเสียงต่ำมากนี่คือเราเคยเล่าแล้วใช่ไหม original เสียงของแบมอะมันต่ำมากถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นบน stage หรือว่าตอนที่แบมไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันจะเสียงต่ำมากเพราะนั่นคือเสียง original ของแบมแต่ว่ามันมีช่วงนึงที่แบมอยู่กับมิวนิกกับฟอนบ่อยแล้วเสียงสองคนนั้นคือจะมีก็ไม่ นะ โน มันก็เลยรู้สึกว่าเสียงมันต่ำเกินไปแล้วแบบเสียงไม่ดูมุ้งมิ้งเลย <laughs> โอ้ยเสียง อันนี้น่าจะ crack ก็เลยพยายามดัดเสียงตัวเองคือช่วงนั้นน่ะมันพยายามจริงนะมันพยายามดัดเสียงตัวเองว่าให้มันแหลมขึ้นนิดนึงอันนี้คือหลังจากดัดแล้วนะแล้วพอดัดไปเรื่อยมันก็ชินก็แบบชินไปเองว่าเสียงเนี้ยก็เป็นหนึ่งในเสียงปกติของแบมอะอันนี้ก็คือเป็นเสียงหลังจากดัดแล้วแต่ว่าแบมแบมสบายในการทำเสียงแบบนี้นะแบบมันคือการพูดปกติแหละแต่บางทีอะถ้าเกิดว่า deep down ลงไปในเสียงของแบมจริงๆอะ ตอนที่แบมแบบคุยกับแม่คุยกับพี่สาวเสียงจะต่ำกว่านี้อะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมือนมีเสียงธรรมดาสองเสียงอะเก็ตปะ <laughs> แต่แบมก็รู้สึกดีนะที่มันสามารถ สบายใจสบายเขาเรียกอะไรไม่รู้สึกบังคับตัวเองในการมีเสียงอย่างที่แหลมขึ้นได้เออรู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะเราจะได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงมากขึ้นนิดนึงเข้าใจใช่ไหมอืมเพราะเรารู้สึกว่าแบบโอ้มันไม่ได้ปะมันไม่ดูตรงมีโอ้ยตอนนั้นมันเด็กไงแต่ตอนเนี้ยเริ่มโตแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเสียงไงก็เสียงไปเถอะเขาจะรักเราไม่ได้รักเราที่เสียงซะหน่อยเนาะหรือเปล่าทุกคนรักหนูที่เสียงหรือเปล่าอ่าอย่าเลยเสียงหนูมันประหลาด <laughs>
คิดคิดก็หนักอยากจะบอกรักรักรักเธอจัง Heavy Rotation.